Birthday to you. เอ้น้องภูมิฉลองได้รถสามล้อใหม่ครับ ภูมิได้รถใหม่เหรอลูกน้องภูมิถอยรถใหม่ครับ น้องภูมิถอยรถใหม่ครับรถสามล้อ <laughs> ปั่นยังไม่เป็นเลย ดูการ์ตูนครับ อ่ะร้องแล้ว Happy birthday <laughs> Happy birthday to you. เอ๊ะปรบมือ เอ๊ะเก่งเก่งเก่ง
More videos are on their way.
อืม
Subscribe to our channel to get them first.
อืมเอาปั่นสิน้องภูมิมันโตกว่ารถแล้วนะแม่ว่า พ่อซื้อก็ไม่ดูลูกเลย พ่อซื้อรถก็ให้ก็ไม่ดูลูกเลย ดู มันโตกว่ารถแล้วนี่ ดูน้องภูมิโตกว่ารถอีก เอาปั่นไปสิ ปั่นเป็นไหมลูก น้องภูมิปั่นเป็นไหมครับ อ๋อ เอาปั่นสิคะ เอาปั่นไปสิ ปั่นยังไม่เป็นเลย ปั่นยังไม่เป็นเลยครับ บุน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 
จับจับ
เอ๊ะร้องเพลงกับเขาเหรอลูก ร้องเพลงเหรอครับ ปั่นมาได้เปล่า วายปั่นไม่เป็นเลย <laughs> เอาปั่นสิ เอาทำอย่างนั้นอ่ะทำมาสิอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะทำมาสิ เดินหน้าสิ อุ๊ยเก่งจัง อุ๊ยอุ๊ย <laughs> ทำไม่ได้เหรอลูก เอาขาปั่นนะ เออ ขาเหยียบ ปิดปิดสิ บีบแต่สิ ปิดปิด ปิดปิดทำยังไงครับ เอามือเคาะเลยลูก ปิดปิด ปิดปิดทำยังไง
Two,
ทำยังไงครับ one two three one
two,
three four five five six ไหม seven
three,
eight nine ten A B
You know it.
Ba, ba, ba,
ไปไหน ไปไหน เพลงอะไรลูกต่อไป
ba.
เพลงอะไรครับ ปิ๊บ เห็นไหมเขาบีบปิ๊บ ปิ๊บ
Beep,
ปิ๊บ
beep,
ปิ๊บอะไรแล้ว
beep, beep.
น้องภูมิได้รถสามล้อใหม่ ฉลอง ฉลองอะไร ฉลองห้าร้อยซับเหรอครับ คุณพ่อซื้อมาให้เหรอครับ คุณพ่อซื้อสามล้อมาให้น้องภูมิ ฉลองห้าร้อย subscribe ของน้องภูมิครับ น้องภูมิสายป่วน ป่วนแล้วครับ ป่วนแล้วครับ อ๋อ ทีวีมันหยุดเหรอลูก เอารีโมทมาให้แม่มา โอ้ทีวีมันหยุดเอง เอาเอารีโมทมา เอารีโมทมาให้แม่ครับ
มา
แก๊งภูมิเก่งจังเลยครับ เอาไปเก็บ เอ๊ะ เอ๊ะ เชะเชะ
G D D B
เอ๊ะเอ๊ะ
B
เอ๊ะเอ๊ะเอ้ยเก่งเก่ง เอ๊ะเอ๊ะ <laughs> เย้อะไรอะไปไหน เล่นอะไรคะเนี่ย มาค่อยๆขึ้นลูก เอ้ยเอ้ย ชุบชุบ เฮ้ยเก่งจังเลย อ่ะบุนบุนแล้วขับรถบุนบุน ปิ๊บปิ๊บ
Beep.
ปิ๊บปิ๊บ เย้ปรบมือ
Two. Bingo!
Da da da
เอาเอาเอ้ยเอาตาหวานเหรอ ตาหวานเหรอครับเอาตาหวานยังไง อุ้ย
A D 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 E R
B I B I N G O ไม่เอาไม่อมลูก
D R
B I
B D D D E R R E R
G O
E R
N G O
R
อ่ะขับรถมาหาแม่เลยขับรถบึ้นๆมาหาแม่เร็วปั่นจักรยานมาหาแม่ปั่นสามล้อมาหาแม่มา
G
อ่ะปั่นสามล้อมาอ่ะปั่นสามล้อเลย
R
N G O
E R E
N G O
E E R
B I อะไรอ่ะ จะลงเหรอลูก อ่ะลงก็เขาลงเองเลยครับ
E
เอาลงก้าวขาลงดีๆเลย ก้าวขาลงเองเลย กลัวเหรอ เอาก้าวค่อยๆทำค่อยๆลูกค่อยๆอุ้ยเก่งปรบมือหน่อย น้องภูมิเก่งอ่ะน้องภูมิเก่งมาก
E
เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเน่เอาบายก่อนบายก่อน
E
อย่าขึ้นอย่างนั้นลูก
D D D W
H I Q R S
D H H D C
A B C
Yep, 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 yep.
with me อ่ะ A B C แล้วเร็วๆอ่ะร้อง A B C ก่อนอ่ะน้องภูมิเตรียมตัวร้อง A B C ครับ
C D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  W D D D
M N O
B G Y
S T U V
D O D
C
N D
A A B See next time was you sing with me เฮ้ยเก่งๆปรบมือ Bye bye ก่อน Bye จุ๊บ เอาสวัสดีครับด้วย สวัสดีครับ เอาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับยังไงลูก สวัสดีครับก่อน bye bye สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอา เอา สวัสดีครับผม เอามา bye bye สวัสดีครับก่อน อ๋อทีวีเป็นไรอ่ะลูก เอาอะไร <laughs>